เมื่อก่อนก็คิดว่าเออดำก็ดำอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ความสามารถเข้าสู้ ถึงไม่อยากเชื่อนะฉันเจอนิติพลทำให้คนคล้ำกลับใจอ่ะ
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
สวยเสียเปรี้ยระเบิด
ผู้ชายคนนี้ คุณคิดถึงเขากันไหมคะ Gossip with Mom เชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนคิดถึงพระเอกหนุ่มลูกครึ่งหน้าใสคนนี้อยู่เสมอ อาจจะห่างหายไปจากวงการบันเทิงบ้านเรา แต่ว่าตอนนี้เขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก กับก้าวเดินที่ยิ่งใหญ่ในวงการบันเทิงสิงคโปร์และเอเชีย ด้วยความคิดถึงทำให้วันนี้เราได้มีโอกาสมา gossip กับเขา อั๊ต อัษฎา พานิชกุลค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ Gossip with Mom ต้องขอต้อนรับพี่อั๊ต อัษฎา พานิชกุลค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับน้องเอครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะพี่อาร์ตขอบคุณที่ให้เกียรติรายการเรานะคะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไป
ขอบคุณ
gossip กันนะคะเอต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราค่ะ
ครับ
นิติพล Face and Body Clinic เป็นไปได้อีกดูดีได้อีกที่สนับสนุนการ gossip ของเราในวันนี้ค่ะ พี่อาร์ตคะจะบอกว่า
น้องเอครับ
<laughs> คิดถึงพี่อาร์ตมาก เราไม่เจอกัน
จริงๆเราเพิ่งเจอกันเพราะว่าเราเจอกันที่อ่าศาลเจ้าพ่อเสือก่อนที่พี่บว่ช
อ่าใช่ใช่ ใช ใช่ค่ะต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเราอยากได้พี่อาร์ตมาออกรายการมาก
แล้วก็
แต่ว่าคิดว่าพี่อาร์ตอยู่สิงคโปร์แต่โชคดีว่าช่วงนี้พี่อาร์ตกลับมาบวชใช่ไหมคะแล้วก็ไปเจอกันโดยบังเอิญที่ศาลเจ้าพ่อเสือก็เลยเชิญพี่อาร์ตบอกว่าพี่อาร์ตให้เกียรติกับน้องหน่อย
ใช่ครับ ใช่ แต่ตอนที่เจอที่ศาลเจ้าพ่อเสือคือไม่ได้เจอกันสิบกว่าปีไม่ได้เจอคุณแม่ด้วย
ใช่ ใช
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผม่จำได้คุณแม่ที่กองถ่าย
ค่ะ
ถูกต้องและ
มันเป็นเรื่องเรื่องแรกของน้องเอะใช่ไหม
เรื่องที่สองค่ะตอนนั้นอายุประมาณสิบห้า
เรื่องที่สอง
อืม
ใช่
แล้วก็ไปเล่นละครแล้วก็ไปเจอกันแล้วโอ้โหนับตั้งแต่นั้นนะน้องเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบพี่อัดน่ารักมากแบบ
ไปเจอกัน คิดถึงคือวันนั้นที่เจอพี่อาร์ตอะแบบดีใจมากอะคือเราเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้
คือจำจำได้ตอนที่เจอน้องเอะน้องเอะบอกว่ายังจำหนูได้เหรอ
คิดถึงวัยเด็กๆเออใช่
จะจำไม่ได้ได้ไง เพราะว่าเราอยู่กันเกือบหลายเดือนอ่ะ
ใช่ตอนนั้นเราถ่ายเรื่องกระโปรงบานขาสั้นนะคะ
สามถึงห้าเดือน
ก็เป็น
ใช่ครับ
เราไปถ่ายที่สมุทรสาคร
ใช่ไกลมาก
แล้ว ในเรื่องก็จะมีพี่เวฟสาริน
ใช่
พี่แอมมี่อาทิตยา พี่อีเอกชัย พี่อีแทนคุณ
ใช่
แล้วก็ดาราเยอะ
ใช่
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าพี่อาร์ตอะกี่ปีต่อกี่ปีพี่อาร์ตเหมือนเดิมอะพี่อาร์ต
จริงค่ะ อันนี้ขอบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ คุณแม่เจอนะคะ น้องเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วกับตอนนี้ เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าหน้าตาหรือว่าบุคลิกอะไรเหมือนเดิม
ห่างจากวงการบันเทิงบ้านเรามากี่ปีคะ
จริงๆสิบสี่ปี
แต่ช่วงที่อยู่สิงคโปร์ก็ยังไปไปกลับกลับเมืองไทยก็ยังรับงาน
ยังไปไปมามาแต่ว่ารับงานแบบไม่ได้รับงานแบบละครหรืองานหนังอะไรแบบนี้คืออาจจะกลับมารับจ็อบที่นึง
อืมเป็นอีเวนต์เล็กๆอ่า
อีเวนต์หรือถ่ายแบบอะไรแบบนี้นานๆทีอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อถ่ายแบบใช่
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงไปทำงานที่สิงคโปร์ได้คะ
อ่าคือมันเริ่มจากจริงๆพี่เริ่มต้นในวงการในเมืองไทยคือถ่ายแบบ
ค่ะ
แล้วก็เป็น วี เจ ตอนนั้นเป็น
อืม
วี เจ เป็นอ่าเป็นพิธีกรให้กับเครือไทยสกายก่อนที่จะมี
อืม
เอ็ม ที วี Channel V ช่องเพลงอะไรที่เข้ามาแบบบูมในเอเชียครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นคือพอเข้าไปทำรายการเพลงคือความใฝ่ฝัน ความที่โตที่เมืองนอกมาคือมันเป็นยุคของ เอ็ม ที วี เอ็ม ที วีเขาก่อตั้งในยุค
ค่ะ
แปดสิบแปดสิบ
ค่ะ
ก็คือจะโตมากับ เอ็ม ที วี เอ็ม ที วี มาตลอดเลย ก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่มี
ค่ะ
เอ็ม ที วี มาในเอเชียหรือว่าบุกเอเชียคือจะต้องไปให้ได้มันเหมือนเป็นความใฝ่ฝันใช่
ไปได้อ๋อเพราะภาษาเราก็ได้ อืม
ก็เป็นเหตุผลที่ตลอดเวลาที่มีงานพิธีกร มีงานการการแสดง แต่ว่าคือจะคอยเล็งมาตลอดว่าเมื่อไหร่ เอ็ม ที วี จะมา จะมาเมื่อไหร่ก็จะบอกทางแบบพี่ๆที่อยู่เอเจนซี่
ค่ะ
ตามโมอะไรแบบนี้ ถ้าเขามา casting ติดต่อมาด้วยนะ เพราะว่าอยากไป
ค่ะ
cast
อ
แล้วเพืราะอะไรอ่ะลูกอาถึงได้ติดใจมากๆเลยแบบเหมือนแบบติดใจมาก
ม
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะหลังจากนั้นน่ะทำงานสิงคโปร์เต็มที่มากกว่าเมืองไทยใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่าอ่าณตอนที่จุดที่ผมไปอ่ะมันเป็นความท้าทายครับ เนื่องจากผมโตที่อเมริกามาอ่าภาษาหลักของผมก็คือภาษาภาษาอังกฤษจะ
อืม อังกฤษใช่
ค่ะ
ถนัดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทย
อืม
แล้ววงการบ้านเราในตอนนั้นคือก็รู้สึกว่าอืมถ้าไปมันก็ต้องไปตอนนี้อ่ะ
อืมอืม
และถ้าไปมันก็อยากไปเต็มที่
ค่ะ
แล้วคือมันหลายอย่างคือรู้สึกว่าถ้าไปแล้วอ่าเราเป็นคนไทยอ่ะถ้าเป็นคนไทยไปอยู่ตรงนั้นเราก็เป็นตัวแทนด้วยมันก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกัน
ใช่ภูมิใจ
พี่อาร์ตเรายากไหมคะกว่าเราจะได้งานแต่ละงาน
ยากครับถ้าย้อนเรื่อง Giordano เพราะว่าน้องเอไปเจอกับคุณแม่มา
ค่ะ ไปเจอค่ะ
คืองานนั้นคือกว่าจะได้คือรอบที่สี่ที่ไป cast นะ
โอ้โห
เพราะว่าจะมีเหมือนโมเดลลิ่งที่เขาดูแลที่ที่ฮ่องกง
อ๋อ ค่ะ
ก็คือรอบแรกรอบสองรอบสามคือโดนปฏิเสธจนรอบสี่คือรอบสี่คือมันไม่ได้ติดกันนะคือผ่านไปสามเดือนอาจจะบินไป cast หรือว่าไปอยู่ที่ฮ่องกงสักเดือนหนึ่งพอรอบสี่คือไม่ได้อยากไปเลยไม่อยากไป cast งานนี้
เพราะเราเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะเพราะแบบ
มันรู้มันคือแบบมันให้คำตอบกับตัวเองว่ายังไงก็โดนปฏิปฏิเสธเพราะโดนปฏิเสธมาสามรอบ
อืม ค่ะ
แต่ทางอ่าทางโมเดลลิ่งเขาก็สอนว่าของแบบนี้มันต้องใจเย็นแล้วมันไม่เหมือนกับอ่าคือบางทีมันเป็น season แล้วมุมมองมันจะแตกต่างออกไป
ค่ะ อืม
เราอาจจะไม่เหมาะตอนนั้น
ค่ะ
อ่าก็ไปพอไปปุ๊บก็ได้ ซึ่งณตอนนั้นมันเป็นครั้งแรกที่เขายอมเซ็นในแบบเป็นพรีเซนเตอร์หนึ่งปีเขาจะเปลี่ยนทุก
ค่ะ โอ้
ทุก season
อ่า
อื ม
แล้วแบบรู้สึกว่าโหแบบ
แต่ของเราได้ปีหนึ่งเลย
คือคือภูมิใจมากเพราะรู้สึกว่าการอดทนการที่แบบอ่าเราต้องสู้อ่ะเราต้องแบบเออคือไม่ท้อถอย
ค่ะ แล้วเรื่องค่าตอบแทนมันคุ้มไหมคะเพราะเราโอ้โหต้องบินไปบางที
ค่าตอบแทนที่โน่น
ถ้าเทียบกับเมืองไทยอะลูก
มันก็ตอนนี้ผมว่ามันสูสีกันแล้วแต่ว่าช่วงนั้นมันก็แบบมันก็ดีพอสมควรครับมัน
อ๋อ
อืม
แล้วแต่มันแล้วแต่งานคือมันต้อง
แล้วแต่งาน
วัด project วัด assignment ไปอย่างแบบถ้าเป็น
อืม
present presenter แบบอย่าง
ใหญ่ๆอะที่เห็นมันก็
มันก็จะแบบค่าตอบแทนก็ดี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็งานไหนที่เป็นงานที่พี่อัตภูมิใจที่สุดได้มา
คงจะเป็นงานรวมๆมั้ง
อืม
คืองานภูมิใจก็จริงๆแล้วจะถนัดทางงานอีเวนต์
อืม
งานแบบงานอะไรที่เป็นงานถ่ายทอดสด
ค่ะ
จะภูมิใจ
แล้วต้องบอกว่าดังมากพี่อัตเนี่ยดังแบบถึงจุดหนึ่งละ เกินกว่าความดังละคือพี่อัตเป็นผู้บริหารเองด้วยก้าวจากการเป็นนายแบบขึ้นมาเป็นผู้บริหาร
อืมอืมเนี่ยลูก
จริงๆมันก็
เก่งมากเลยอะ
ควบคู่ไปด้วยก็เก่งเหมือนน้องแหละ
โอ้ยสาธุขอบคุณค่ะอวยกันเอง <laughs> ค่ะ
และการเป็นผู้บริหารเนี่ยลูกอยู่ๆการที่เราทำงานข้างหน้าใช่ไหมพอตอนนี้เราเป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ
ปัญหามันเยอะไหมลูก
มันเยอะอยู่แล้วครับแม้ว่าเราจะอยู่ในงานแบบไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
มันก็เป็น progression ที่เป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วว่าถ้าอยู่ในวงการมาเราก็อาจจะ เราได้เรียนรู้เบื้องหน้าเราอยู่ไปสำหรับบางคนเขาก็อาจจะเอาประสบการณ์มาใช้กับเบื้องหลัง
ค่ะ อืม
ในเรื่องของที่แม่บอกคือผมว่าทุกธุรกิจมันมีความลำบากอยู่แล้วมันก็ต้องมีความเครียด
ใช่ใช่
และพี่อาร์ตตั้งเป้าหมายเรื่องงานตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้มันไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมากมายเพราะว่า อาจจะเหมือนถ้าสิบปีที่แล้วก็อาจจะมีเป้าหมายว่าอยากมีบริษัทตัวเอง
ค่ะ อ่า
อยากอยากดูแลคนอื่นอยาก
ค่ะ
มี มีประสบการณ์ใหม่ๆตอนนี้พอมาผ่านมาแล้วมันก็คือจะนิ่งพอนิ่งมันก็คือแค่เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีอยู่
อ่า ค่ะ แม่ทราบไหมคะว่าดาราไทยที่โด่งดังในเมืองไทยแล้วไปโด่งดังที่นู่นก็มีผลงานของพี่อาร์ตด้วยเช่นใครบ้างคะที่พี่อาร์ต ติด
อ๋อ ก็คือจริงๆ
ชักชวนไป
เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วพออาทำบริษัทอ่า Artist Management ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ที่ชวนมาที่เป็นอ่าที่รู้จักกันในเมืองไทย มีซอนยาคูลิงมีพลอย
อ่าพี่พิมพ์สัญญาคุณ
พลอยจินตโชติเจปี้แซ่ตั้ง
พลอย ค่ะ
วาวา
อ๋อ
เทยาโรเจอร์
อืม
อันนี้คือเป็นแบบอาจจะเป็นแบบกลุ่มบุกเบิก
อื
ค่ะ
ครับแต่
ม
ที่ไปโด่งดังที่นู่นนี่แหละค่ะก็เป็นงานของพี่อาร์ตที่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าโด่งดังจริงๆแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเป็นทั้ง
ใช่
วี เจ นะคะเป็น ถ่ายปกหนังสือขึ้นมาแล้วนี่
เป็นเป็นนายแบบด้วยใช
แทบทุกหนังสือเป็นในแบบแล้วก็
่
แล้วก็อีกก้าวหนึ่งก็คือเป็นผู้บริหารอันนี้ก็เป็นในเรื่องของงานของพี่
ครับ
งาน
อาร์ตนะคะแต่ว่าช่วงหน้านะคะเรามีแขกคนพิเศษได้รับเกียรติมากจากแขกคนพิเศษของพี่อาร์ตมา
ครับ
gossip กันนะคะแต่จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมา gossip กันต่อค่ะ
Gossip.
With mom.
เมื่อก่อนก็คิดว่าเออดำก็ดำอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ความสามารถเข้าสู้ จึงไม่อยากเชื่อนะฉันเจอนิติพลทำให้คนคล้ำกลับใจอ่ะ
นิติพลทุกความสวยเป็นไปได้
สวยเสียเปรี้ยระเบิด
กลับมาในช่วงนี้นะคะ Gossip with Mom ต้องขอต้อนรับคุณแม่อีทอุบลพานิชกุลคุณแม่ของพี่อัตด้วยค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะคือแขกคนพิเศษของพี่อัตนะคะไม่ใช่ใครที่ไหนคุณแม่ของพี่อัตนั่นเอง
ไม่เห็นเซอร์ไพรส์เลยเมื่อกี้ติดรถมาด้วยกันนะ
<laughs> เราก็พูดให้คุณผู้ชมเซอร์ไพรส์ค่ะไม่ได้พี่อัตเซอร์ไพรส์เอาต้องบอกว่าแม่คะแม่ลูกคู่นี้เป็นแม่ลูกนักเดินทางจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ใช่
พี่อัตเนี่ยไปกลับกรุงเทพสิงคโปร์ส่วนคุณแม่ก็ไม่แพ้กัน
แต่คุณแม่
ค่ะไปกับเอ่อกรุงเทพอเมริกา
ทำไมคะคุณแม่ทำไม
เพราะแม่อยู่ที่โน่น สี่สิบ ปีทำงานพยาบาลอยู่ที่โน่นลูก
อ๋อแล้วช่วงนี้คุณแม่ก็ยังต้องบินไปกลับเพื่อ
เพื่อมาดูแลคุณยายค่ะ คุณยายอายุ
คุณ
อืม
เก้าสิบสามแล้ว
ยายอยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทย
อ๋อแล้วก็บินกลับไปที่นู่นเพื่อ
เอ่อเพื่อไปเยี่ยมหลาน
ดูแลหลาน
เยี่ยมหลานอ๋อคุณคุณแม่
ก็คือว่ามีมีพี่น้องคืออยู่แค่อยู่กันแค่สองคนมีพี่ก็จะมีน้องชายเขาอยู่อเมริกา
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วก็มีหลานแล้ว
แล้วก็น้องเขามีหลานสองคน
ค่ะ
เขามีลูกสองคนเป็นหลานของพี่สองคน
อืมแล้วก็เลยต้องบินไปบินมา
อืม แล้วคุณแม่เจอกับน้องอัดบ่อยไหมคะ
ค่ะ เอ่อตอนแรกๆก็เอ่อสมัยเขามาอยู่เมืองไทยก็จะปีละครั้งหรือหรือไม่นั่นก็สองปีครั้งเพราะแม่ทำงานโรงพยาบาลรัฐบาลยากที่ว่าจะลามาบ่อย
อ๋อ อืม อ๋อ ก็นานๆปีนึงก็มาคุณแม่
อืม
ค่ะ
บินมาหาน้อง
ค่ะค่ะ
แต่ต้องบอกว่าสาเหตุที่ส่งมาแสดงว่าพี่อัตก็ต้องก็ต้องมีวีรกรรมเหมือนกันเด็กๆนี่พี่อัต
ต้องต้องแซบบ้างอะเนาะ
โน
เป็นยังไงคะเด็ก
หน้าตาแบบนี้ไม่มีหรอก
ฮะ
ๆจริงเหรอ
อ่า
มีแต่
คะต้องถามคุณแม่
ให้ให้คุณแม่เล่า
แต่มีรอยยิ้มตลอด
เด็กๆพี่อัตเป็นคนยังไงคะคุณแม่
เด็กๆเขาก็ซนแบบเด็กผู้ชายทั่วไปอะฮะ
อ๋อ
วีรกรรมแซบๆมีอะไรบ้างคุณแม่
เขาก็ เขาก็เคยยกเก้าอี้ไปเพื่อจะไปเก็บมะนาวหลังบ้าน
อ๋อ
หลังบ้านมีต้นมะนาวสามต้นตอนนั้น แล้วก็มะนาวก็เหลืองๆก็ย้อยลงมาเขาก็คง
ค่ะ
อย่าเสด็จ
เจอไปเก็บฮะแล้วก็ตกลงมา
ค่ะ ตกลงมาตั้งแต่สามขวบ
เออก็ ฮะตั้งแต่สามขวบแล้วก็ต้อง
อืม
รู้สึกจะคิ้วหรือหน้าผากไม่ทราบเป็นแผลฮะเนี่ย
อ๋อเป็นตรงหน้าผากเป็นรอย
อ๋
ยังเป็นเป็นแผล
ครับแต่นี่ก็คือคงซนเหมือนเด็ก
อ
ก็เหมือนเด็ก
ทั่วไปอะ
อ่า
แต่ว่า
ครับ
แตกเลย
เขาบอกว่ามีพิเศษกว่านั้นก็คือมีแบบหนีออกจากบ้านด้วยเหรอคะคุณแม่หนีออกไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า <laughs> ตอนนั้นเขากับเพื่อนเขาตอนสิบสี่สิบห้าเขาจะไปดู
อ๋อกำลังโต
คอนเสิร์ตนะคะเลยบอกเขาบอกว่าไม่ได้แล้วคอนเสิร์ตไกลด้วยแล้วก็บอกเขาบอกว่าอย่าเลยแล้วนั่นเขาก็บอกว่าโอเคตอนกลางคืนนะก็เขาจะไปเขาเชื่อฟังเขาก็บอกโอเคแต่พอตอนไปดูในห้องเขาที่
อืม ค่ะ ก็เชื่อฟังอ๋อ หน้าต่างเนี่ย
หน้าต่างอะเปิดอยู่ค่ะก็รู้
ค่ะ อ๋อ
ไม่มี
ก็หนี
เลยว่าไม่มีแล้วฮะออกทาง
แล้วก็ออกไปแล้วอ
อ๋อ
หน้าต่าง
ก็เหมือน
ืม
ปีน
ดื้อเงียบอย่างเงี้ยใช่
ใช
ฮะดึงเงียบ
ไหมคะ
ก็เค่ยถามแม่ว่า
ปีนลงไปแล้ว
ถามแม่เพราะว่าแม่มีลูกสองคนเป็นลูกชายทั้งคู่เลย
ค่ะ
ก็คือน้องเขาก็ซนเหมือนกันนะน้องก็แบบคือไม่ไม่น้อยผมอะ
ค่ะ
ผมก็
อืม
อืม
ถามแม่ว่าใครใครแย่กว่ากัน จะให้แม่ตอบ
เป็นยังไงคะคุณแม่
รู้สึกคนนี้จะดื้อเงียบแต่คนโน้นจะเถียงกลับฮะ
เงียบ
อ๋
คนโน้นจะ
อ๋อ
อ
เถียงกลับ
โอ้โหคุณแม่แซ่บแบบนี้เจอบ่อย <laughs> เจอบ่อยค่ะ
คุณแม่ก็หัวอกเดียวกัน
คนโน้นจะเถียง
ดื้อเงียบครับครับแต่ไม่ทำอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
และและเห็นมีบอกว่าแอบแอบ ขับรถ
แอบตลอด
คืออ๋อ
อ๋อแอบ
แอบตลอดแม่แม่
จะไม่โจงคืมจะไม่
ตลอดอืม
แม่จำได้ไหมที่แบบตอนนั้นที่เรียนโรงเรียนอ่าเอกชนน่ะเป็นลูกเป็นลูกสาวของ
มาเปิด
เขาเรียกว่าอะไรนะ preacher อะ
ไป
A priest เนี่ย
อ๋อนักบุ
ที่ที่เอาลูกเขามาหนีที่บ้านอะ
นักบวช อ๋อตอนเออ
แม่แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ใน
อ๋อ
อ๋อ
ห้องผมแล้วก็มา
เออนั่นน่ะเออ
อ๋ออ๋
อ๋อ
พ่อ
อก็ก็แอบแสบอยู่นะ
อู้แซ่บอยู่นะลูก แล้วคุณแม่มีวิธีแบบเวลาที่เขาสนมากๆคุณแม่มีวิธีลงโทษยังไงบ้างคะ
ไม่มากครับ
บางบางครั้งแม่ก็ตีด้วยมืออะก็เออเรียกเข้ามาก็
อ่า
ตีอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ย
อืม
อ๋อ
เราแม่จะพูด
แต่ดีนะ
บอกว่าเราเป็นคนไทยแม่ก็จะซ้ำอ่ะ
อืมอืม
แล้วแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่คุณแม่คือคุณแม่เป็นคนไทยแต่ว่าพี่อาร์ตอยู่เมืองนอกโตเมืองนอก
และเกิดที่เมืองนอกด้วย
เลี้ยงแบบ ใช่แล้วเลี้ยงแบบไหนคะเลี้ยงแบบ
เลี้ยงแบบเอ่อทั้งคือไม่อยากให้เขารับทางอเมริกันมากไปก็จะส่งเขาเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้ไปวัดวัด
ไทยหรือว่าเป็นอเมริกัน ค่ะ อ๋อ
อ
ไทยอ่ะฮะ
อ๋อก็เหมือน
ืม
วัดไทยเขาจะมีเอ่อโปรแกรมของตอนหน้าร้อนนะคะมีอาจารย์จากโรงที่จุฬาลงกรณ์นะคะ
มีนะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะไปสอนนักเรียนที่เกิดที่โน่นเด็กที่
อืม
ค่ะ
เกิดที่โน่นแล้วก็ไป
อืม
ก็ไป ไปเสียเงินไว้สามเดือนแล้วก็จะไปส่งทั้งคู่ให้เรียนกอไก่ขอไข่เนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ ทั้งพี่อาร์ตและน้อง
อ๋
สอน
ชาย
ค่ะ
อ
ค่ะ
อัดคะตอนที่โดนคุณแม่หลอกมาเมืองไทยแรกๆลูกรู้สึกยังไงบ้างลูก
ครับ อ่า คือโกรธอะครับ
อืม
คือมันเหมือนตอนนั้นจะช็อก
อืม
แล้วแบบ ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
อ่าเพราะว่าคือโดนพาสปอร์ตยึดไป
อ
อ่า
แล้วก็ไม่มีเงิน
ืม
แล้วรู้ว่าแบบ
อืม
คือเหมือนไม่มีคือหลีกไม่คือทำอะไรไม่ได้ครับ
อืม
หลีกทำอะไรไม่ได้ก็รู้สึกโกรธมากครับ
อืมแล้วแล้วใช้เวลานานไหมคะกว่าเราจะเข้าใจแล้วเราเย็นลง
อืม
ก็นานนะก็คือหลายเดือนนะครับ
อ
อืมื
ม
หลายเดือนนี่คุณแม่โทรหาไม่รับเลยเหรอลูก
ไม่รับไม่คุย
อ่าแล้วแต่
ไม่คุยเลย
ค่ะแต่ว่าแม่เนี่ยจะพยายามโทรคุยกับคุณป้านะคะ
อ
แล้วก็บือกเขาแล้วป้าเขาบอกว่า
ม
เอ่อป้าเขาเป็นคนใจเย็นแล้วคุณลุงเนี่ยเหมือนพ่อพระเลยแล้วลูกลูกเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่อัดที่เขาเรียนอยู่ที่จุฬา
ค่ะ
อ
อืม
เขาก็พยายามพามาที่มหาลัยจุฬาให้มา
ืม
ค่ะ
เจอเพื่อนฝูงอะไรแล้วเขาพา
อ
อ่า
เที่ยว
ื
ค่ะ
เขาพาเที่ยวทุกอาทิตย์เลยฮะ
ม
ก็จะมีกิจกรรมอะไร
อืม
อ่ากิจกรรมอะไรเยอะแยะเขาจะนั่นเขาก็เขาว่าคิดเขาคิดว่าครอบครัวนั้นนะแม่ถือว่าในชีวิตแม่แม่จะไม่ลืมเขาเลย
เยอะแยะมากมาย แล้วก็ ใช่
อืม
อ๋อใช่
อ่า
คือมาอยู่มีมีคุณป้า
อ่าคุณป้าก็คือคือเป็นรุ่นพี่พยาบาล
เป็นรุ่นพี่คุณแม่
จริงๆคุณคือทุกวันนี้คือก็เขาก็เปรียบเสมือนญาติแหละครับ
คุณ เหมือนญาติ
อ
ค่ะ
นะคะแต่เขาก็
ครับ
ืม
ไม่อะไรแต่ว่าเขารัก
อืม
เขารักเหมือนญาติแล้วเขาก็เอ่อ เอ่อนั่นอ่ะอัดเขาเรียกเขาก็เรียกคุณป้าเขาก็เรียกมาม่าเรียกเรียกเขาก็เรียกป้าป้า
มามาอ๋อ
อ๋ออ๋อก็กลายเป็นแบบเหมือนเป็นญาติสนิท
อ๋อค่ะ
อ่า
ไป
อ่าเป็นเลย
ค่ะ
เลย
ค่ะ
อ่าพี่อั๊ตคุณแม่ gossip พี่อั๊ตมาประมาณหนึ่งแล้วต้องให้พี่อั๊ต gossip คุณแม่หน่อย
อ๋อคุณแม่เหรอ
คุณแม่เป็นคุณแม่อีทของพี่อั๊ตเป็นคนยังไงคะ
อ๋อครอบครัวครอบครัวพนิชกุลเป็นครอบครัวตลก เพราะว่าแบบแต่ละคนมันเหมือนกับเป็นมีเพื่อนๆเขาจะบอกกันมาว่า
นะ
ค่ะ
แบบเหมือนกับเป็นตัวการ์ตูน
อ๋
ยิ้ม
คือแบบควรจะมีกล้องอยู่ในบ้านเพราะว่าแบบแต่ละคนมันจะงงๆไปหมดเลยอะเวลาพ่อแม่เขาคุยกับผมหรือคุยกับเพื่อนคือเขาจะคุยพูดพร้อมกันอะ
อ อ
เขาพูดพร้อมกั
เออ
ืม
นจะแบบเพื่อนๆเขาแยกสติไม่ได้แบบแยกประสาทไม่ได้ว่าแบบจะคุยกับใคร
คุยกับใคร
อ๋อ
อะไรแบบนี้เขามันจะมีแบบเรื่องขำๆในบ้าน
แล้วที่สำคัญค่ะคุณแม่นอกจากว่าพี่อั๊ตจะโด่งดังในฐานะดารานักแสดงแล้วพิธีกรแล้วทุกวันนี้ยังก้าวเข้าไปอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นผู้บริหารด้วย
กัน ค่ะ
ค่ะตรงนี้คุณแม่มีส่วนร่วมไหมคะคือมีมีการปรึกษากัน
แม่แม่ไม่เคยถามเรื่องนี้เขาเลย
อ๋อก็คือ
<laughs> แม่แม่ไม่
อ๋อ
ให้อิสระเต็มที่
เคยถาม ให้อิสระเต็มที่แม่ก็
อืม
พูดแต่บอกว่าเมื่อไหร่ถ้าเดือดร้อนหรือถ้านั้นอย่างนั้นถ้าอัดจะนิดเงินหรืออะไรแม่แม่ก็พอจะมีนะ
ค่ะ
อื
ก็บอกเขาบอกให้ให้บอกแม่นะ
ม อ๋อแต่คุณแม่ห่วงน้องที่สุดเรื่องอะไรคะตอนเนี้ย
ตลอดเวลา
เอ่อตอนนี้ก็โดยมากสุขภาพนะ
อ๋อสุขภาพ
แม่ก็บอกว่าให้ ทำงานให้น้อยลงเขาบอกแม่เขาแข็งแรงกว่าแม่
<laughs> แล้วพี่อั๊ตก็แต่พี่อั๊ตก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
แม่ก็บอกทำงาน
ใช่ใช่
ทางด้าน
ให้น้อย
ก็ดู
เรื่องนี้
ลงนะลูกอะไรแบบนี้
แต่ก็คือก็จะซึมซับนะเพราะว่าเวลาแม่ไม่อยู่เมืองนอกก็คือก็จะซื้อซื้อวิตามิน
อ๋
แล้วก็จะทานเอง
อ๋อ มันจะซึมไปเองอย่างเงี้ย
อ
แต่ว่าเวลาแม่จี้จี้ก็ไม่อยาก
ใช่ไหมคะ
ก็ไม่อยากทำ
เออไม่อยากทำ
อ่า
และอัดแต่ลูกห่วงอะไรคุณแม่บ้างตอนเนี้ย
ก็เป็นห่วงรวมๆเพราะว่าก็เป็นเหตุผลที่กลับมาอยู่อ่าที่จะอ่าค่อยๆทยอยงานกลับมาอยู่เมืองไทยเพราะว่าอยากจะอยู่ใกล้พ่อแม่มากขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่า คือ พอดูเพื่อนๆที่อยู่รอบข้างแล้วเขาก็แบบไม่ค่อยมีเวลากับพ่อแม่เขาหรือว่าพ่อแม่เขาอาจจะเหมือนมี
พ่อแม่
อ่าเหตุอะไรบางอย่างพ่อแม่เขาอาจจะเสียชีวิตไปอะไรแบบนี้มันทำให้
อ๋อ
อ๋อ
ทำให้รู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้พ่อแม่ก่อนที่มันจะสายเกินไป
อืมและสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจของคุณแม่อีกหนึ่งอย่างก็คือพี่อั๊ตกลับมาแล้วก็บวชให้คุณ
อ๋อ บวช
อ่าใช่
แม่คุณยาย
อืม
แล้วก็ประจุจุรีด้วยใช่
ใช่
อ๋อ
ไหมคะ
ใช่
ใช่
ล่าสุดทำทำยังไงคะทำไมพี่อาร์ตถึงคิด
อ๋อยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่จะด้านเล่าว่าความที่ว่าตอนนั้นที่อัดเขาเอ่อวัยรุ่นแม่จะขอขึ้นรถเขาเขาก็บอกว่าแม่ตอนอยู่เมืองนอกนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อตอนที่เด็กๆใช่ไหมคะ
บอกว่าฮะ เขาก็ วัยรุ่นแล้วนะเขาขับรถอยู่บอกว่าแม่ขอขอนั่งไปด้วยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ให้ไป drop แม่ซื้อของเขาบอกไม่ได้ไม่ได้
เพราะ
ให้แม่ไปเองเขาบอกว่าเพื่อนจะล้อเขา
อืม
อ๋อเดี๋ยวเป็นลูกแง่
ว่า เพื่อน
อย่างเงี้ย
ลูก
อ
เหรอคะ
แง่แล้ว
ืม
อ๋อ
แม่ก็ความรู้สึกของแม่เราก็เสียใจบอกเราเป็นคนไทยนะเขาบอกไม่ได้แม่ไม่ให้ขึ้น
ค่ะ ตอนนั้นพี่อาร์ตคิด
แล้วพอ
แม่แม่แม่
ยังไง
เออ
แม่ก็มีเรื่องด้วยใช่ไหม
แล้วทีนี้พอมาเมืองไทยใช่ไหม
ค่ะ
พอมาเมืองไทยเขา ตั้งแต่เขาไปถ่ายละครกับคุณนพพลมา
ค่ะ
มามาวันหนึ่งเขาก็บอกแม่ อาตู่เนี่ยเขาเขาเขา take care คุณยายนะเขานั่นนะแล้วพอดีแม่เดิน
อืม
จะข้ามถนนเขาก็จูงมือแม่นะ แม่ก็นึกในใจนะ
อ๋อ
อืม
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเสร็จแล้วพอ
<laughs>
พอพอแม่จะบินบินกลับนะเขาบอกว่าแม่ เดี๋ยวจะจ่ายเงิน extra ให้
โอ้
แม่ไปเปลี่ยนเป็นนั่งชั้นเอ่
business
อ business นะแม่ เพราะว่าเขาถามทำไมบอกอาตูเขา
อืม
take care แม่เขานะ
โอ้
แม่ความ
เออ
เนี่ยซึมซับในสิ่งที่ดี
ความรู้สึกก็บอกโอ้ แม่ก็เลยไปไปไหว้พระยกมือไหว้พระบอกโอ้ขอให้ลูกฉันเป็นคนไทยเธอดีแล้วขอบคุณมากไป
อ้า คนไทย
แต่จริง
ขอบคุณ
จะมีความละเอียดอ่อนน่ารักเงี้ยนะคะ
เออเออคนคนไทยจะมีตรงนี้จริงๆนะคะคุณแม่
ฮะแม่เลย
ค่ะ
จริงๆนะลูกอาร์ต
บอกว่าโอ้เขา
ครับ
แม่แม่จะรู้สึกเลยนะว่าถ้าแบบให้ให้เกิดที่นั่นเลยนะแต่ก็อยากให้ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยบ้าง
เนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ใช้ที่นู่นด้วย
ฮะได้เอาฮะ
เพราะว่าสองอย่างเนี่ยเวลาที่ดูออกมาแล้วเนี่ยเป็นแบบอาร์ตอย่างเงี้ยประสบผลสำเร็จรู้จัก
ค่ะ
อืม
มารยาทแต่ก็มีความเป็นฝรั่งในการ
ฮะ
ครับ
ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็หลายๆอย่างได้ภาษาด้วยเออคือสองสองอย่างนี้ถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันโอเคจริงๆ
ใช่แต่หนึ่งอย่างที่
ค่ะ
ใช่
เอ๊ะแปลกใจมากก็คือว่าพอพอทราบจากพี่อาร์ตว่าพี่อาร์ตกลับมาคราวเนี้ยเพื่อมาบวชคือเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะคะเพราะว่าในฐานะที่คือพี่อาร์ตทำงานต่างประเทศเยอะเกิดก็เมืองนอกแล้วแล้วยังคิดที่จะบวชได้เนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีใจและในฐานะคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ดีใจแล้วก็ภูมิใจฮะตอนตอนเขาบอกเขาจะบวชแม่ยังถามเขาบอกแน่นะ
ค่ะ
แม้ยังไม่แน่ใจว่าจะบวชจริง
คือคิดเองเหรอคะพี่อาร์ตคิดเองเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
แน่นะ
คือคุณแม่ไม่ได้ขอเลย
ใช่
เนี่ยไม่ได้ขอเลยฮะ
เหรอคะ อ๋ออาร์ตคิดเองเลยเหรอลูก
อืม
เนี่ยเขามาบอกว่าแม่จะบวชแม่ยังบอกแน่
อืม
มันหลายๆอย่างคือมันลงตัวแบบในช่วงนี้อย่างเช่นแบบการที่อยากจะเบรกงานในสิงคโปร์เพื่อที่จะมา
นะ
shift ในเมืองไทย
อ่
ค่ะ
ก็การบวชมันก็เหมือนได้
า
born again
อ
ได้แบบมาเริ่มืต้น
อืมเริ่ม
ม
ใหม่
ต้น
สองคืออ่าคือจริงๆคือความตั้งใจที่จะบวชให้พ่อแม่คือตั้งใจมาตั้งนานแต่มันหาจังหวะไม่ได้มันอยู่กับงานมาตลอดไง
ค่ะ
แล้วก็คือเผอิญอาทิตย์ที่บวชเป็นอาทิตย์ที่อ่าคุณยายเขาเสีย เลยก็
อ๋อคุณยาย
อ๋อ
อืมก็บวชให้คุณยายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
อืมื
มค่ะ
แล้ววิธีที่อาร์ตแสดงความรักกับคุณแม่ลูกอาจจะประมาณไหน
ก็คือจริงๆความเป็นฝรั่งคือจะเหมือนกับคือการกอดกัน
อ่าเป็นธรรมดา
อืมจะเกิดการ
มันคือ
กอดกัน
เออ
affectionate อยู่แล้วก็
อ่า
อ๋อ
คือค่อนข้างแสดงความรัก
เป็นทำมัน
ใช่
อยู่แล้ว
เนี่ย
ชัดเจนอยู่แล้ว
แต่อาจจะ ในช่วงวัยรุ่นที่แบบอาจจะแบบเหมือนกับตามภาษาของเด็กฝรั่งคือไม่
ค่ะวันนี้นะคะพี่อาร์ตให้เกียรติกับ Gossip with Mom ทั้งทีนะคะอยากให้พี่อาร์ตเป็นตัวแทนบอกกับน้องๆทางบ้านนิดนึงเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามการแสดงออกซึ่งความรักของแม่ลูกแล้วก็การให้ความสำคัญระหว่างแม่ลูกซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้สายเกินไปด้วย
ครับ
นะคะ
ก็คงจะฝากว่าควรที่จะทำอะไรก่อนที่มันจะสายเกินไป
ค่ะ
คือแสดงความรักก็แสดงเลยไม่ต้องเขินเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็ทำให้ทุกวันนี้ดีที่สุดครับ
อืม
อืมแล้ววันนี้นะคะรายการของเราก็ได้รับความรักความอบอุ่นจากการถ่ายทอดของพี่อาร์ตและก็คุณแม่เยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคุณแม่และพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อ่า
วันนี้นะคะเรามีกระเช้าสวยๆนะคะจากนิติพลคลินิกมอบให้คุณอั๋นและ
ผมวันนี้
ค่ะ
คุณแม่ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ให้ไหมคะ
อ๋อ
นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบัตรนิติพล The Billion มอบให้พี่อั๊ตไปใช้บริการที่นิติพลคลินิกทุกสาขาตลอด หนึ่ง ปีเต็มเลยล่ะค่ะ และวันนี้นะคะ เอต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราค่ะ นิติพล Face and Body Clinic เป็นไปได้อีกดูดีได้อีก และสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆของเราในวันนี้นะคะ โรงแรม Centara Grand at Central World ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสี่คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ใน Gossip with Mom สัปดาห์หน้า วันนี้เราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ